ไม่เน้นเป็นบล็อกค่ะ ให้ดูเป็นธรรมชาติ ให้ให้ดูไม่รู้ว่าเสริมหน้าอกมา สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงดารินม่วงไทยนะคะศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The SiB Plastic Surgery นะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของเคสน้องทิย่านะคะสำหรับน้องทิย่าเนี่ยเป็นมิสแกรนด์นะคะ จริงๆก็ เราออกแบบตามสรีระ น้องจะมีหุ่นที่ค่อนข้างผอมสวย มีเอว มีไหล่ที่ชัดเจนนะคะ ในเคสน้องเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นเคสที่มีปัญหามากเพียงแต่ว่าเลือกให้เหมาะสมใจเขาอยากได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ทีนี้ในมุมมองส่วนตัวของหมอเนี่ยคือถ้าเราประเมินกับความสูงหรือว่าสัดส่วนของฐานตัวแล้วเนี่ยหมอแนะนำว่ามันอาจจะต้องเลือกให้มันดูชิดแล้วก็ดูธรรมชาติมากขึ้นนะคะ หมอเลือกเป็น moderate plus นะคะ ซึ่งฐานเขาจะกว้างขึ้นจะเหมาะสมฐานตัวของคนไข้นะคะ จะออกแบบมาเพื่อให้มีความชิดแล้วก็ไม่พุ่งเกินไปอย่างที่น้องอยากได้สมสัดส่วนแล้วก็เหมาะกับสรีระเขา เพราะว่า Barbie Breast เนี่ยเราออกแบบเป็นเคสต่อเคส ดูปัญหาในแต่ละเคสแล้วก็เลือกซิลิโคน เลือกทั้ง ยี่ห้อ เลือกทั้งทรง แล้วก็เลือกทั้งขนาดที่เหมาะสมนะคะ ก็จริงๆคุยกับน้องอยู่พอสมควรก็คือแนะนำว่าของเขาเนี่ยฐานตัวค่อนข้างกว้าง ถ้าเล็กเกินไปมันอาจจะดูแบบ ห่างหรือว่าไม่เหมาะสมกับสรีระ ก็เลยเลือกเป็น moderate plus สองร้อยเก้าสิบห้า ซีซี แล้วก็ไม่เน้นเป็นบล็อกค่ะ ให้ดูเป็นธรรมชาติ ให้ให้ดูไม่รู้ว่าเสริมหน้าอกมา